ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กระดูกหมู อบกระดูกหมู อบกระดูกหมูจ้ะ เอ้าคือส่งหน่อยแท้นะ อบใส่เตาอบ เปื่อยดีขนาดเด้อ นี่ นี่ค่ะ ใส่เตาอบนะ แล้วใส่โฟมนะ นี่ค่ะ สำนีพ่อ ก็ใส่ไมโครเวฟนะคะ ใส่ไมโครเวฟ อุ้ยมีไข่อยู่ด้วย ต้มไข่ หลายมือแล้ว กับตำแจ่วโอ้ย เสื้อบ่ บ่กล้ากินข้าวเหนียวเลย ยันอยากนอน สวัสดีค่ะ มามากินข้าวนำกัน กินข้าว ก็ ก็ได้อันนี้ข้าวเหนียวดอก อยากนอนนะ สวัสดีค่ะ เอาโทรศัพท์แตะมาไปบัดนี้ข้าวสุกแล้ว ก็กินข้าวเจ้าเด้อ ว่ากินข้าวเหนียวอย่างนอน โดนๆกินเทื่อนึง ก็กินใส่ถ้วยจ้ะ นี่ โอ้ยนี่กระดังแป๊บแป๊บแป๊บอยู่ แป๊บ อบกระดูกหมูจักอ่อนบ่อ่อนแล้วแต่เนื้อเปื่อยดีดี อบกระดูกหมู นี่จ้า ข้าว แล้วก็มีแจ่ว แล้วก็มีผักเท่านี้ อันนั้นอาหารลูกดอก ยันลูกยันผัว อยากมานี่ สอนความดีไซน์ เอาทองคือห้องท้อง ท้องร้อง กินข้าวแล้ว ยังอันนึงแดงๆติอหย่างล่ะ อะไรแดงๆ เจียวบอง มันก็บ่เข้ากันปานใดล่ะกับอันนี้ แต่ว่า ข่อยบ่อยากกินข้าวเหนียวนะ เอามีด ข้าวเหนียวมันอันนี้มันอยากนอนให้กินแล้ว จะสิหลับอย่างเดียวเนาะ มีแต่หลับอย่างเดียว ว่างนี่ก็ได้ดอกสิกินหยัง โต๊ะทำความสะอาดแล้ว แต่ก็ ลูกสาวกินข้าวอยู่อยู่โต๊ะกินข้าวหม้องห้องรับแขก สั้นตู่กินเรียบร้อยแล้ว ฝนตกจ้ะตกอยู่ตั้งเมื่อวานหรอกเบิดมื้อ ค่ำๆต้มไข่แจ่วบอง แล้วกัน อบกระดูกหมูอ่อนพิซซ่าก็มีอยู่แต่ไม่ชอบ ลูกคอยเขานั่นเนาะเขาไม่ได้กินอาหารแบบคอย เขาไม่กินพริกกินเผ็ดนะ กินคนละแบบก็แม่เบิ่งเด้อ ที่สี่ให้เบิ่งอันนี้อบเปื่อยดีดีละ มันบ่ได้ใหม่เด้มันเป็นเครื่องปรุงมันก็เลยเป็นสีนี่เปื่อยดีมากเลยอ่ะนะ อืม ต้นหอม เขาขายเป็นหัว กินแต่ไม่จำเกิดแล้วมันจะ ปลาแซลมอนเฮ็ดแล้วยังไม่ได้กิน จะทำปลาแซลมอน กินกับวาซาบิมื้อแรกมื้อละไปส่งลูกมา พรุ่งนี้ไปเอ็กซเรย์พรุ่งนี้ไปหาหมออีกแล้ว หาหมออีกแล้ว หมอยังบ่ได้ดอกกับชีวิตตอนนี้ ถ้าใบหมออย่างเดียวไปเฮ็ดงานบ่ได้ ยังบ่อยากเกษียณเด้อยังมีชีวิตปกติ การบ่ตรง อันนี้ต้องเขาเขากันก็ข้าวเหนียว แต่บ่สู้ข้าวเหนียวแต่อยากนอน อืมเปื่อยอยู่ขนาด มา คอมเมนต์เห็นนะ ว่าต้องให้เหรอเด้อ โซเฟียจ๋า ลูกเขาบอกเขาบอกเสียงดังลูกแล้วบอกไก่ อืม อย่าบองจ้า มะม่วงเออมาแปลงนวดสามสิบกิโลต่อกันอย่างเนี้ย นวดว่าสามสิบบาทว่าผิดมันสี่สิบบาทเนี่ย แพงก็กิน ถ้าซื้อเล็กมาหลายกว่านี้ละฮะ สามตัว เอาริบสิมาลูก เอาตะก็ริบเสีย
Joo joo.
ตัวฮักเกเร็ว
En mä haluu. Ei ku haluu mä tuo äiti. Okei, mä en haluu.
ฮักก่อนฮักเกแล้ว Onko no halua Sofia? Mm. Laita lavua. Lasken vesi vähän. Vähän. Laita sinne no. Ei tarvitse tekee mitään. Joo. TikTok. เขาบ่มากาดดอกเขาคือว่ามันหนังบอกโทรศัพท์ ลูกความ ป้าเป็นยังกินข้าวมา พรุ่งนี้ก็ต้องไปหาคุณหมออีกสิบโมง อืม รอบตัดสิน รอบตัดสินว่า จะไปทำงานได้ไหม ก็ต้องไปเฮ็ดได้ต้องสบายดี สบายดีอยู่แล้วล่ะ จะไปทำงาน ไปทำงานยังกินเงินคนป่วยทอกันบวกลบคูณหารแล้วหังอยากไปจังซี่นะ บวกลบคูณหาร แต่ละเดือนนะ อยู่บ้านป่วยได้เงินมาแต่อยู่บ้านกับเฮ็ดงาน พอๆกัน บวกลบคูณหารแล้ว แต่ ถ้าก็หายป่วยก็บ่ได้จำเป็นต้องข้อยต้องไปเฮ็ดงานเนี่ยข้อยเป็นเป็นคนตกงานต่อก็ได้จังซี้นะ บ่รู้ดอก บ่แม่นมื้ออื่นมื้ออื่นเอกซเรย์ เขาสิตัดสิน เจ้าอาทิตย์บุเดี๋ยวเขาสิ ส่งเอกสารมาหรือว่าก็ไปนั่งฟังหมอเว้า หลายแนวตรวจหลายแนว ตรวจข้อมื้ออื่น อีกหนึ่งเดือนผลมะเร็งออกว่าเป็นหยังบ่เป็นหยัง ว่าแม่นอีกสามอาทิตย์ ภาวนาให้สุขภาพแข็งแรงไม่ป่วยไม่เป็น
Elikkä room. Room.
หายอยู่แล้วล่ะเราต้องใช้เวลา เอาเพียง Onko toi kaikki voi kasvaa? กินข้าวจ้ามาเด้อ กับต้มไข่ แล้วก็กินข้าวหน่อยทำไม เบื่ออาหารปะ หาว่า กินแซ่บก็ชอบ สั่นบ่งึกๆอยู่ สั่นคือคนเว้านี่ล่ะ คือได้มาเจอกัน ทางนี่เฮา ชนะพัฒน์โอ้ยหนูพัด อืม พี่ดูที่ก็มอง TikTok YouTube เพจ แล้วยังจะไม่อีก บีโก้ เมื่อกี้เลย บีโก้นั่งหัวจะวัง Snap ก็ออกแล้วเพราะหยังวิ่นหัวเล่นหลายอย่างแล้ววิ่นหัว Snap มา น้องพับโอ้ยก็ไปกินอาหารน้ำเด้อ น้องพัดเปิดร้านอาหาร พัดอยู่ใส่พัดอยู่กัวเปียวบ่ พี่จำไม่ได้ ติดตาม พี่ได้เป็นเหมือนพี่ได้ติดตามหนูบ่เพิ่งเห็นเนี่ยเนี่ย ฮิรวี สวัสดีค่ะฮิรวี ปีหติพัวดาสอย่างเนี่ยเออปีนี่ ปีหติพัวดาสอืมทั้งดาว ห้างไปกัวเปียวบ่มันบ่ แม่น ไปกินข้าวแล้ว ประมาณชั่วโมงนึงก็ออกไปแล้ว พาลูกไปส่งพ่อเขาแต่ว่า สิพาเขาไปเบิ่งอันอหย่างบุฮ้อนแดดมันลดราคา ขอเงินผัวผัวให้เศร้าบาท ยังดีได้เขายังให้มันบ่พัด อิหยังกับแพงบ่ละประเทศเนี่ย ยังเขาให้หลายเขาก็ให้แต่เขาเบิดเวลาให้หลายแล้ว หมดโปรโมชั่นแล้วจ้า <laughs> อืม หมดโปรโมชั่นแล้ว นี่เป็นเบื่ออาหารเนอะเป็นยังไง มันบ่ได้ใหม่เนี่ยเป็นเครื่องปรุงมาเลย เปื่อยได้ดีไหมพัดเอาใส่นี่มาใส่โฟมใส่โฟเลียมไหม ฟอยล์ไหม ใส่แต่อบไหมเปื่อยดีขนาดมัน หมดโปรแล้ว แต่ก่อนหลักแสนให้เดี๋ยวนี้ หลักสลึง หลักสลึงนี่หายาก หมดโปรเขาก็หมดเงิน มดปูนตะกี้ย่างย่างไปตลาดนึกว่าความความรักทำให้คนตาบอดจูงมือกันปรากฏตาบอดเดี๋ยวนี้ย่างไปย่างมันเป็นอะไรกันอีก ลูกขอมันอยู่หัวกัน ลูกกินพิซซ่า กับมักกะลาม สลัด แม่กินแก้วปลาแดก ว่าหมดโปตัวพี่พี่มีหมดโป หมดโปเพราะงั้นในกระเป๋าหมดโปกันหมด <laughs> คบกันไม่ไหมเนี่ย ย่างไปใส่กระจับมือกัน ขับรถกระจับมือกัน
Ei
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนี้ย่างไก่มึงย่างอีหยังย่างทางมืดประหยัดแค่ย่างเบียดแล้วสิ อืม ฮาริ ลัมโบ อ่าก็กินข้าวหน่อยเถอะหน่อยได้เนี่ย ปกติกินละปกติปกติกินหลายกว่าเนี่ย ดวง เอาพี่ไล่ทุกมือในในในไล่ในในติ๊กต็อก พี่ไล่ทุกมือเนี่ย ช่วงนี้ฮัดเล่นน้ำ <coughs> หัดเล่น อิ่มแล้วจ้ะ อุ้ยน้ำหนักสิบลดบ่ เปล่าดอก มื้อเช้ากินนมไปแก้วใหญ่เหรองั้น ถ้ากินข้าวเหนียวนี่แฮงบ่อยากเฮ็ดหยังเลย กุรกู กุรกูแตง กินผักเยอะๆ ผัก อืมพาปฏิบัติไม่กดติดตามแล้ว บอกเรื่องผมไม่ทำผัว
Yang
เว้าพื้นผัวเว้าเว้าเรื่อยเปื่อย หมดโปรโมชั่นแล้วตะกี้ย่างไปตลาดไปในห้าง อย่างนี้นะ จับมือก่อน อืม เปิดประตูรถให้พร้อม อืม ปิดประตูรถให้พร้อม เดี๋ยวนี้ มึงสิไปบ่ไปสิคืนบ่คืนน่ะนะถ้าเขาเปิดประตู ครับแล้วก็จับมือกันใหม่ๆจ้ะอืมสวีท เดี๋ยวนี้เอามือไปจับมึงจับหยัง กูครับ สิมันสิเปลี่ยนเกียร์ผิดผู้เด้ อืม ในเฮือนนี่ก็ย่างสวนทางกันอยู่ ขึงใส่กันตัว นี่แหละหมดโปรแล้ว อุ้ยทำไมแน่นจังเลยอ่ะเขาก็แจวบอกไม่พัด พี่เบื่อหาน้ำหนักพี่สิพี่สิไปจอยซะบอก สวัสดีทุกท่านค่ะสามหมื่นท่านนะคะ สามหมื่นท่าน วันนี้เปลี่ยนร้านเลยได้เข้ามาอ๋อ ฝนตกได้ท่านมีฝนตกด้วยเนี่ย ฝนตกจ้ะแต่เมื่อวานนะคำๆตกตลอด เมื่อว่าจะไปเขาเก็บมากๆเอาก็หาหมอจะไปเก็บใหม่ก่อนบอกแล้วเขาแลนมาหาหมอมา เอ็กซเรย์ประเมินผล แต่ว่าสัมผัสไปแล้วก็เลยบอกว่าฉันสบายดีฉันเฮ็ดงานได้อยู่นู่นนี่นั่น แต่เพลงงานแห้งนะบอบ่อยากเป็นคนป่วย อยากเป็น แบบว่าถ้าถ้าใบอันนี้ใบหมอนบอกว่าไม่ได้เป็นคนป่วยก็จะเป็นคนตกงานไปก่อนนะ บวกลบคูณหารไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดงานต่อกันแต่ว่าอยากบ่บ่อยากมีใบป่วยนะ มันไปใส่มาใส่หยามีใบป่วยนะตารางหมอมันมันต้องไปหาเขาตลอดเด้หมอก็กายภาพบำบัด อืม อืมทางนี่ เขาเก็บเต็มเลย โอ้เขาเจ้าไปทุกมือนี่บ่ได้ไปทุกมือแล้วลูกมากเนี่ย เก็บเก็บมาเก็บเลย ไปตามบ่ได้อยู่เฮือนน่ะนะ เบื่ออยู่เฮือน อยู่กับลูกกับมวลอยู่ อืม ป้าก็กินข้าวหน่อยค่ะมัน ฝืนกินแล้วมันคือ ผัก โอ้ยกินแกงน้ำมันสด โอ้สิไปหาดอกมีใบคนป่วยไปสิไปคู่หม่องไปสิไปอยู่คู่หม่องผู้ใดชวนไปใส่ก็ไปบ่ไปจักหม่องบ่ซื่อ <laughs> มันยากมา อยากไปทั่วหม่อง ซ้ำไปได้นะ อืมขอบคุณค่ะมัสวรุเนมิสมิสวรุเน สวัสดีนะคะ น้ำพริกกะปินะ ไข่เจียวชะอมนะ ปลาทู ผักหลากหลาย ตุ้มพุงตุ้มผักก็ว่าไป ไม่ค่อยหัวหรอ Hantu tu tänne joku kysyi, missä Santeri? Santeri?
Minä
Tänne?
Okei.
Tänne joku kysyy, missä Santeri? Missä, missä minun komea? อันนี้ลูกมา วันนี้กลับบ้านแล้ว กลับบ้านมาหาพ่อ
En mä oo. Oh my god. Oh. Ai, en mä oo tehnyt mitään. En mä oo hirviö. Sä oot hirviö.
พ่อ เศร้าหยิบ อยู่ไหนอยู่หลัง อืม
Ini.
เล่นมาเป็นเดี๋ยวพี่เล่นมาเป็นได้พัดเนี่ย ฮันเล่ม อิ่มแล้วจ้าท่านนี่เด้อไปเก็บผ้าเก็บผ่อนลูกก่อนเดี๋ยวจะลืมของเก็บลงทุงลงทาง มื้อนี้ไปส่งลูกหาพอ